สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ Mitsubishi Attrage รุ่น Smart ครับเป็นรุ่นท็อปราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบนะครับผม เจ็ดสิบสาม แรงม้าครับตัวรถจะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเขาเคลมอัตราบริโภคน้ำมันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็จะเป็นรถอีโคคาร์ที่มีราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีราคาประหยัดนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้จัดเต็มด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับว่าตัวรถรุ่นท็อปนะครับจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ
สำหรับคันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Attrage รุ่น Smart ครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เป็นรุ่นท็อปครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์แบบใหม่ครับ จะเรียกว่า Advanced Dynamic Shield Design ครับ โดดเด่นยังมีสไตล์ด้วยลายเส้นสีแดงเฉพาะรุ่น Smart เท่านั้นนะครับผม ในส่วนของไฟหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แบบ Bi แอล อี ดี ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับผม ก็จะมีเฉพาะรุ่นท็อปครับ สำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกเขาก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับสำหรับไฟเลี้ยวของรุ่นนี้จะอยู่ที่บริเวณหูกระจกมองข้างครับ โดยหูกระจกมองข้างก็จะเป็นระบบปรับพับแบบไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยครับขนาดขอบ สิบห้า นิ้ว ขอบยางจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับของรุ่นนี้ก็จะเป็นดิสเบรกสองล้อด้านหน้าครับแบบมีช่องระบายความร้อน แล้วก็จะเป็นระบบดรัมเบรกในส่วนของสองล้อด้านหลังครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านหลังของรถ Attrage รุ่น Smart กันต่อเลยครับสำหรับไฟท้ายของรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ครับ มีดีไซน์แบบสปอร์ต มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะแบบ เค โอ เอส ครับ หรือว่า Keyless Operation System นะครับผม โดยตัวกุญแจนะครับก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดฝาท้ายที่เก็บสัมภาระด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับการใช้งานกุญแจนะครับ ถ้าลูกค้ามีกุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวนะครับ ตัวรถก็จะมีตัวปุ่มกลมๆครับ ข้างๆบริเวณด้ามมือจับเปิดประตูสองฝั่งด้านหน้านะครับผม แล้วก็จะมีตัวปุ่มกลมๆนะครับแบบเดียวกันครับ ในส่วนของบริเวณฝาท้ายที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมโดยปุ่มนี้นะครับ ถ้าลูกค้าพกกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดล็อกหรือว่าปลดล็อกรถก็ได้นะครับผมสำหรับในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ถ้าลูกค้าพกกุญแจอยู่กับตัวก็สามารถใช้ปุ่มนี้นะครับในการปลดล็อกประตูฝาท้ายด้านหลังนะครับ หรือว่ากดล็อกประตูฝาท้ายด้านหลังก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในส่วนของบริเวณภายในของรถ Attrage รุ่น Smart ตัวท็อปกันต่อเลยครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังครับ โดยตัวเบาะหนังก็จะมีการปักเย็บที่เรียบร้อยแล้วก็มีความสวยงามดูดีนะครับผม ในส่วนของบริเวณที่นั่งฝั่งคนขับก็จะมีตัวที่พักแขนมาให้ด้วยครับสำหรับตัวที่พักแขนลูกค้าก็สามารถพับเก็บหรือว่านำออกมาใช้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของบริเวณที่นั่งฝั่งโดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะมีตัวที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยครับ ก็สามารถพับเก็บกลับไปได้ด้วยเช่นกันครับผม สำหรับพวงมาลัยของ Attrage รุ่น Smart ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction ครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยครับ นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมระบบ Cruise Control ครับ เป็นระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติในเวลาที่ลูกค้าวิ่งระยะทางไกลๆก็สามารถกดใช้งานได้ครับ สามารถช่วยลดการเมื่อยล้าในระหว่างขับขี่ให้กับลูกค้าได้นะครับผม สำหรับจอของรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับ ตัวจอจะรองรับการเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธรวมไปถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สำหรับแอร์ก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของการสตาร์ทรถลูกค้าก็จะใช้เป็นปุ่ม Push Start ได้เลยครับ รุ่นนี้จะมีปุ่ม Push Start มาให้ครับ ให้ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ P และเหยียบเบรกนะครับผม ลูกค้ากดปุ่มนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทรถได้อย่างง่ายดายครับ ในส่วนของระบบกระจกก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติทั้ง สี่ บานเลยนะครับผม ในส่วนของหูกระจกมองข้างก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมนะครับ การปรับพับเก็บนะครับ หรือว่าปรับมุมมององศาก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สำหรับกระจกมองหลังของรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีเฉพาะในรุ่น Smart ตัวท็อปเท่านั้นครับ ในส่วนของการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็จะมีสลักนะครับ อยู่ตรงบริเวณด้านใต้ที่นั่งฝั่งคนขับฝั่งขวาครับผม ก็ใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่ดึงสลักขึ้นมาก็จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมัน หรือว่าเปิดฝากระโปรงท้ายด้านหลังได้ด้วยนะครับผม สำหรับในส่วนของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมที่มีมาให้เฉพาะใน Attrage รุ่น Smart ตัวท็อปเท่านั้นนะครับผม ก็จะมีเป็นระบบ เอฟ ซี เอ็ม ครับ เป็นระบบการเตือนการชนด้านหน้าตรงครับ พร้อมช่วยชะลอความเร็วครับ ที่ลดความเร็วต่ำนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นระบบ อาร์ เอ็ม เอส ครับ เป็นระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะครับ เมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับผม ก็จะมีมาให้เฉพาะในส่วนของด้านหน้าครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีระบบป้องกันการโจรกรรมครับ หรือว่า Immobilizer System นะครับ ก็จะมีมาให้เฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Mitsubishi เอ้ยไม่ใช่นะครับ เป็นรถ Mitsubishi Attrage รุ่น Smart ตัวท็อปครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท วงเล็บนะครับว่ารุ่นนี้มีส่วนลดเยอะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นอยากจะเน้นการตกแต่งรถก็สามารถลองติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดโปรโมชั่นกับผมได้เลยครับ ผมก็จะอยู่ที่ Mitsubishi BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายชื่อว่าการ์ฟิลครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถคันจริง หรือว่าคุยรายละเอียดที่โชว์รูมนะครับ ก็จะรบกวนแนะนำให้นัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผม ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ลูกค้ารับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ Mitsubishi ทุกรุ่น ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Mitsubishi Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรี แล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากเดินรถแบบไหน อยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่ อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ Mitsubishi BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ ยังไงหากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ